เฉียวเจารู้ตัวว่าพลั้งปาก นางเห็นสายตาประหลาดใจของทุกคนก็กลอกตามามองไปทางชื่อชัน เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง จะกลับเมืองหลวงเมื่อไหร่เจ้าคะ พวกสื่อชันเงียบครู่หนึ่งไปชั่วครู่ ถึงอย่างไรก็เป็นเด็กสาวนางหนึ่ง เจอเจอเรื่องที่น่าเศร้าสลดพรรค์นี้ ในใจคงไม่วายเฝ้าคิดที่จะกลับรีบกลับบ้านไปสินะ จูเหยียนคิดคำหนึ่ง ด้านหยางเอ๋อกลับคิดว่าแม่นางน้อยผู้สอดขึ้นส่งเดช ซือฉีน่าจะโมโหมากขึ้นอีกกระมัง ชือชันโมโหมากจริงๆ แม่นางน้อยนี่พูดไม่ขาดปากว่านับถือเลื่อมใสอาจารย์เฉียว ครั้นรู้ว่าตระกูลเฉียวประสบเคราะห์หายนะกลับไม่รู้สึกรู้สาอะไร เพียงแค่คิดจะกลับบ้านโดยเร็วที่สุด เห็นได้ว่าเป็นคนแล้งน้ำใจ ไม่แน่ว่าที่นางบอกว่านับถือเลื่อมใสอาจารย์เฉียวก็เพื่อหลอกลวงเขาเหมือนกัน เฉียวเจาดึงสายตาคืน เรื่องที่นางเผลอตัวเป็นอันว่ากลบเกลื่อนพอให้พ้นตัวไปได้แล้วกระมัง ส่วนคนอื่นจะรังเกียจเดียดฉันอย่างไร นางไม่มีแก่ใจรับมือโดยสิ้นเชิงแล้ว ที่แท้พวกท่านผู้มาเยือนทั้งหลายมาจากเมืองหลวงนี่เอง เสียมารยาทแล้ว ผู้ใหญ่บ้านรินน้ำชาเติมให้ทั้งสี่คนด้วยตนเอง คลี่คลายบรรยากาศที่แฝงด้วยความกระอักกระอ่วนไว้จางๆ เฉียวเจาจมจ่อมอยู่ในภวังค์ความคิดตน นับเวลาดูแล้วข่าวการตายของนางยังไม่แพร่มาถึงที่นี่ เรือนของตระกูลสามีนางอยู่เมืองหลวง ครอบครัวของท่านตาก็อยู่เมืองหลวง พี่ใหญ่ไปจากที่นี่ สถานที่ที่เขาอาจจะไปมากที่สุดต้องเป็นที่นั่นอย่างไร้ข้อกังขา แต่ครอบครัวนางพบเจอเคราะห์ภัยอย่างไม่คาดฝันเช่นนี้ เพราะอะไรพี่ใหญ่ถึงไม่รั้งรออยู่ที่สวนชิ่งจือเพื่อไว้ทุกข์ แต่กลับรีบร้อนจากไปเล่า เฉียวเจารู้สึกแปลกใจรางๆ ทว่าความปวดร้าวขมขื่นท่วมท้นหัวใจทำให้นางยากจะขบคิดให้ลึกซึ้งไป เหลือเพียงความคิดประการเดียวคือ กลับไปเมืองหลวงแล้วต้องตามหาพี่ใหญ่ให้พบให้ได้ คนรอบข้างพูดคุยอะไรกันอีก เฉียวเจาฟังไม่เข้าหูเลยสักนิด จนกระทั่งฉือชันลุกขึ้นกล่าวเสียงเรียบ พวกข้ายังต้องรุดกลับไปที่จยางเฟิง คงไม่กินอาหารแล้ว นางเดินตามคนทั้งสามไปข้างนอกด้วยสติที่เลื่อนลอย ชือชันจูงม้าพร้อมตวัดมองมาด้วยสายตาไม่สบอารมณ์ โอ้เอ้อะไรอยู่ เร็วๆเข้า ไม่เช่นนั้นเจ้าอยู่ที่นี่ต่อก็แล้วกัน อยู่ต่อ แพขนตาของเฉียวเจากระพืบเบาๆ หากทำได้ นางอยากอยู่ต่อมากกว่าผู้ใด ก็ที่นี่เป็นเรือนของนาง อยากอยู่ต่อจริงๆหรือ ฉือชันเลิกคิ้วสูงอย่างหงุดหงิดมากขึ้นทุกที เฉียวเจาสั่นศีรษะ สืบเท้าขึ้นหน้าหนึ่งก้าว แล้วยื่นมือไปทางหาเขา ชื่อชันจับข้อมือนางดึงตัวขึ้นหลังม้าทันทีโดยไม่เกรงใจแม้แต่น้อย เสียงลมพัดอู้ละม้ายคล้ายคมมีดบาดผิวหน้าเฉียวเจา พร้อมกันนั้นยังกรีดลงกลางใจนางด้วย ที่แท้สายลมในฤดูใบไม้ผลิก็หนาวเหน็บปานนี้ เฉียวเจาคำนึงเช่นนี้พลางเหลียวหน้าไปมองหมู่บ้านที่ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง นิ่งนานเป็นครั้งสุดท้าย เพลานี้แสงอาทิตย์อัสดงฉายเต็มท้องฟ้ากับสวนชิ่งจือที่ปิดกั้นความอัปลักษณ์และงดงามไว้บรรจบเป็นผืนเดียวกัน เหลือไว้เพียงความเงียบเชียบสุขสงบของหมู่บ้าน ควันไฟจากการหุงอาหารลอยอวนอ้อยอิ่ง ราวกับทุกสิ่งยังเป็นดังวันวาน มีเพียงเด็กสาวที่ขี่ม้าจากไปไกลถึงล่วงรู้ว่าตนสูญเสียอะไรไปแล้วบ้าง ยามนี้ฝุ่นควันที่ฟุ้งตลบจากฝีเท้าม้าจางหายไปจนหมด เงาร่างสายหนึ่งโฉบผ่านมุมหนึ่งของสวนชิ่งจือแล้วจากไปเช่นเดียวกัน กลุ่มของเฉียวเจาเข้าเมืองได้ทันก่อนประตูปิดเมือง จากนั้นเลือกเข้านำพับในโรงเตี๊ยมชั้นดีแห่งหนึ่งในเมือง หลังจากประตูเมืองเลื่อนปิดเข้าหากันอย่างเนิบนาบ คนผู้หนึ่งรุดมาถึงอย่างเร่งร้อน ประตูเมืองปิดแล้ว อยากเข้าเมืองก็รีบมาแต่เช้า วันพรุ่งนี้ ทหารยามบอกอย่างรำคาญใจ คนผู้นั้นล้วงป้ายคำสั่งป้ายหนึ่งออกจากอก ชูผ่านเบื้องหน้าสายตาทหารวูบหนึ่ง ทหารยามทำหน้าเจื่อยทันใด กล่าวอย่างตะกุกตะกัก ที่แท้เป็น เป็น มัวพร่ำอะไร ยังไม่รีบเปิดประตูอีก ขอรับ ทหารยามลุกลนเปิดประตูเมือง รอจนคนผู้นั้นไปไกลแล้ว ถึงกล้ายกมือปาดเหงื่อบนหน้าผาก หัวหน้า นั่นใครหรือขอรับ ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาขยับเข้ามาใกล้ ทหารยามมองซ้ายทีขวาที ก่อนจะลดสุ้มเสียงลง บอกชื่อชื่อหนึ่งที่ใครๆได้ยินก็ต้องขวัญหนีดีฝ่อ องครักษ์จินหลิน องครักษ์จินหลินผู้มีหน้าตาดาษดื่นคนนั้น ลัดเลี้ยวไปมาตามถนนในเมือง เข้าสู่เรือนหลังหนึ่งด้วยความคุ้นเคยที่ทางยากยิ่ง ใต้ต้นไห่ถัง กลางลานเรือน บุรุษชุดดำผู้หนึ่งนั่งอยู่หน้าโต๊ะหินตามลำพัง เขากำลังรินสุราดื่ม มีบุรุษหลายคนยืนเงียบๆอยู่ไม่ไกล ทันทีที่องครักษ์จินหลินผู้นั้นก้าวเข้ามา บุรุษเหล่านั้นก็หันไปมองด้วยสีหน้าระวังระไวทันใด ครั้นเห็นว่าเป็นเขาถึงผ่อนคลายลง คนผู้นั้นเดินมาถึงตรงหน้าบุรุษชุดสีดำในเวลาอันสั้น เขาแสดงคารวะก่อนเรียกขาน ใต้เท้า บุรุษชุดสีดำวางจอกสุราลง มองเขาแวบหนึ่งแล้วเอ่ยถาม ทางสวนชิ่งจือมีความผิดปกติใดหรือไม่ เรียนใต้เท้า วันนี้มีบุรุษสามคนกับสตรีหนึ่งคนไปที่สวนชิ่งจือ สตรีนางนั้นปลอมตัวเป็นบุรุษ จากนั้นคนทั้งสี่ก็ไปหาผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านไปอินขอรับ เขาพูดถึงตรงนี้แล้วก็หยุดเว้นจังหวะ ค่อยกล่าวต่อไป พวกเขามาจากเมืองหลวง ตอนนี้เข้าเมืองมาแล้วขอรับ บุรุษชุดดำผงกศีรษะแล้วหันหน้ากวาดตามองทุกคนปราดหนึ่ง บุรุษเหล่านั้นสีหน้าขึงขังฉับพลัน พวกเจ้าทั้งหมดไปสืบดูว่าคนเหล่านั้นมีความเป็นมาอย่างไร ขอรับ วันรุ่งขึ้นท้องฟ้ายังไม่สว่างเต็มที่ พวกเฉียวเจาสี่คนก็ออกจากเมืองเงียบๆ เปลี่ยนจากขี่ม้าเป็นนั่งเรือ รอบบ่ายหน้าไปทางทิศเหนือ ความเคลื่อนไหวของพวกนางถูกรายงานให้บุรุษชุดสีดำทราบในเวลาอันรวดเร็ว ฉือชานโอรสขององค์หญิงใหญ่ฉางหลง จูเหยียนซื่อจือของไทนิ่งโหว หยางโหเฉิงซื่อจือของหลิวชิ่งโหว บุรุษชุดสีดำเปล่งเสียงทวนชื่อแซ่ของสามคนแล้วหยุดชะงักไป สีหน้าเรียบเฉยไม่บ่งบอกอารมณ์ใดๆ กลับเผยแววฉงนอยู่หลายส่วน หลีซานบุตรสาวของอารักษ์หลี เขาตรึกตรองชั่วครู่ก่อนพึมพำ เด็กสาวคนหนึ่งกับสามคนนั่นมาอยู่ด้วยกันได้อย่างไร ผู้ใต้อานัตของเขาล้วนยืนประสานมืออย่างเคร่งขรึม เห็นได้ชัดว่าไม่กล้าขัดจังหวะความคิดของผู้บังคับบัญชา บุรุษชุดสีดำพูดสั่งการ จากเมืองหลวงไปที่จยางเฟิงจะต้องผ่านเป่าหลิง ส่งข่าวถึงองครักษ์จินหลินที่ประจำการอยู่ที่นั่น ดูซิว่าพวกเขาทางนั้นมีข่าวสารใดหรือไม่ ใต้เท้า แล้วสวนชิ่งจือล่ะขอรับ ผู้ใต้อานัตหน้าตาดาษดื่นผู้หนึ่งเอ่ยถามขึ้น จับตาดูต่อไป เหตุไฟไหม้เรือนตระกูลเฉียวหนนี้ไม่ค่อยปกติ ขณะเขากล่าววาจาอยู่ มีผู้ใต้อานัตอีกคนหนึ่งเข้ามา ใต้เท้า สารจากเมืองหลวงขอรับ บุรุษชุดสีดำรับสารมาเปิดออก กวาดสายตาผ่าน แล้วนิ่งงันไป ใต้เท้า ใต้ผู้บังคับบัญชาอ้าปากเรียก ยังห้ามไม่อยู่ บุรุษชุดสีดำกำสารไว้แน่น กล่าวเสียงเอื่อยๆ เก็บสัมภาระให้ข้า ท่านผู้บังคับบัญชาใหญ่สั่งให้ข้าเข้าเมืองหลวงโดยด่วนที่สุด เหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาตกใจยกใหญ่ แต่บุรุษชุดสีดำมิได้ไขความกระจ่าง เขาเอามือไขว้หลังแล้วย่ำเท้าออกนอกเรือน แหงนมองต้นไห่ถังที่เพิ่งผลิดอกตูมพร้อมกับเหยียดมุมปากออก มาที่จยาเฟิง นานถึงเพียงนี้ เขาสมควรกลับไปเสียที เพียงแต่ไม่รู้ว่าเจียงอู่กระทำความผิดอะไร ท่านผู้บังคับบัญชาใหญ่ถึงต้องสับเปลี่ยนให้เขากลับไป บุรุษชุดสีดำเก็บข้อสงสัยนี้ไว้ในใจอย่างรวดเร็ว เขาคิดถึงว่ากำลังจะได้ร่วมเดินทางกับคนทั้งสี่ที่น่าสนใจอยู่สักหน่อยนั่น แล้วอดคลี่ยิ้มไม่ได้ ระหว่างทางที่เฉียวเจานั่งเรือกลับ บรรยากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ จูเหยียนกำเม็ดหมากไว้ คนที่สุภาพนุ่มนวลมาแต่ไหนแต่ไรอย่างเขา ยังเจียนจะควบคุมสติไม่อยู่รอมร่อ เขากล่าวอย่างอ่อนใจ ซื่อฉี เจ้าอารมณ์ไม่ดีก็ระบายออกมาสิ เอาแต่เดินหมากรุก เช่นนี้ไม่เป็นการทรมานคนอื่นหรืออย่างไร ชื่อชันเหลือบตาขึ้น กล่าวเสียงเย็น นี่ข้ากำลังระบายอารมณ์อยู่ จูเหยียนรู้สึกจุกที่คอแทบหายใจไม่ออก หรือว่าข้าก็คือคนที่ถูกทรมานทรกรรมคนนั้น เขาอดส่งสายตาไปขอความช่วยเหลือจากหยางโหเฉิงไม่ได้ อีกฝ่ายกลับยักไหล่ผายมือเป็นเชิงบอกว่าสุดปัญญาจะช่วยได้ และทำปากบุ้ยใบ้ไปทางเฉียวเจา จูเหยียนตาประกาย จากนั้นก็ส่ายหน้า ช่างเถอะ ข้าทนรับกรรมเองก็สิ้นเรื่อง ใยต้องดึงแม่นางน้อยเข้ามาอีกคน ชื่อชันจับตามองการโต้ตอบทางสายตาของทั้งคู่อยู่ เห็นจูเหยียนปฏิเสธคำแนะนำของหยางโหเฉิง เขาตวัดสายตามองไปทางเฉียวเจา ซึ่งนั่งอยู่ในมุมหนึ่ง พลางพูดเรียบๆ หลีซาน มาเดินหมากเป็นเพื่อนข้า เฉียวเจาได้ยินแล้ว เรียวคิ้วกระตุกริก นางลุกขึ้นเดินไปตรงหน้าชื่อชันอย่างสงบ จูเหยียนมองนางด้วยแววตาขอรู้แก่โทษ ก่อนลุกขึ้นสละที่นั่งให้นาง เฉียวเจานั่งลงและเริ่มเดินหมากต่อจากคนที่ทั้งสองคนเดินค้างไว้ จูเหยียนพิงราวรั้วกระซิบบ่นกับหยางโหเฉิง ซื่อฉีสะกดความโกรธเอาไว้เอง ใยต้องพาลใส่คนอื่นด้วย หยางโหเฉิงมองเฉียวเจาที่นั่งหันหลังให้เขาแวบหนึ่ง สาวน้อยนั่งในอิริยาบถสง่างาม ดังดอกเหมยเบ่งบานอยู่อย่างเงียบเชียบ เยือกเย็นดอกหนึ่ง เขาหัวเราะแผ่วๆ พลางพูดสัปโยค จื้อเจ๋อ นี่เจ้ารู้จักเป็นห่วงเป็นใยสตรีแล้วหรือ อย่าพูดเหลวไหล นั่นยังเป็นเด็กสาวที่ยังไม่ปักปิ่นเลยนะ พูดเช่นนี้รอนางปักปิ่นแล้วก็ทำได้สินะ หยางโหเฉิง จูเหยียนทำหน้าตึง หยางโหเฉิงเห็นสหายรักขุ่นเคืองใจจริงๆ จึงหยุดล้อเล่น เขาพูดเสียงเบาว่า เจ้ายังไม่รู้นิสัยแย่ๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายของชื่อชีนั่นอีกหรือ ถ้าไม่ได้ระบายโทสะออกมา พวกเราอย่าหมายว่าจะได้อยู่อย่างสงบตลอดทาง นี่ข้าไม่ได้เดินหมากเป็นเพื่อนเขาอยู่ตลอดหรือ จูเหยียนถอนหายใจเฮือก ใครใช้ให้เขาเป็นตัวตั้งตัวตีเดินทางมาจากหยาเฟิงครั้งนี้เล่า มีเรื่องเคราะห์ร้ายอะไร เขาก็ต้องแบกรับเอาไว้ก่อน คงได้แต่ยอมรับชะตากรรมแล้ว นั่นจะมีประโยชน์อะไร เจ้าดูไม่ออกหรือว่าซือฉีกำลังชังน้ำหน้าแม่นางน้อยผู้นั้นอยู่ ก็ใครใช้ให้นางพูดอย่างมั่นใจเกินไปเองเล่า บอกว่าพานางไปเยือนสกุลเฉียวด้วย ถึงจะได้สมหวังดังประสงค์ ผลสุดท้าย พวกเขาสนทนากันอยู่ พลันได้ยินเสียงกระทบกันดังใสกังวานลอยมา ก็หันไปมองตาเดียวกัน ซือชันโยนเม็ดหมากลงโถและกล่าวเสียงบึ้งชา ไม่เดินแล้ว เฉียวเจากำเม็ดหมากในมือ มองเขาปราดหนึ่งอย่างสุขุมใจเย็น คนผู้นี้ใจไม่นิ่งพอ มิน่าตอนนั้นท่านปู่ถึงไม่ยอมสอนเขา เมื่อคิดถึงท่านปู่ นางก็นึกไปถึงเหตุไฟไหม้นั้น แล้วก็ร้าวรานในใจ สีหน้าชืดชาดุจหุ่นกระบอก ฉือชันเห็นแล้วคับข้องใจมากขึ้น เขาพูดอย่างยิ้มเหยาะว่า หลีซาน ไหนเจ้าพูดมาว่าหากไม่พาเจ้าไปด้วย ข้ายากจะสมหวังดังประสงค์ไม่ใช่หรือ เช่นนั้นพาเจ้าไปด้วยแล้วผลลัพธ์เป็นเยี่ยงไรเล่า คำกล่าวนี้ประหนึ่งมีดคมแหลมกริบเล่มหนึ่งปักลงกลางอกเฉียวเจาอย่างหนักหน่วง นางทนความเจ็บปวดไม่ไหว ไต่ถามซือชานเสียงค่อย ไม่ทราบว่าพี่ฉือไปเรือนสกุลเฉียวนั้นประสงค์สิ่งใดหรือ